สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับหมูเห่า <laughs> กับบาสยามเย็นที่บีโป นั่นแหละ เดี๋ยวบรรยากาศอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวข้ามช็อตไปเลย ช่วงนี้งานเยอะครับ ไม่ได้ค่อยได้ไปทำอะไร มากมาย คลิปก็เลยไม่ค่อยได้ลงมากมายนะ นานๆที่ก็ ออกมาแพร่หน้าจอกันเป็นทางการหน่อย คือวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการ ของ โรงเรียนสตรีมหาพฤกษ์ที่จัดร่วมกันกับกลุ่ม บาสบางกอกซีเนียร์ครับ ภายใต้ชื่องานว่า งาน MPS BANGKOK SENIOR ครับ จะจัดขึ้นวันที่ 29 นี้นะครับ เป็นตัวทีมงานเนี่ยจะจัดหารายได้ให้กับโรงเรียนเพื่อสมทบทุนให้กับชมรมบาสเกตบอลของทางโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์นี่แหละประมาณนี้ งานนี้ก็คือ จะขายเสื้อครับ รายได้หักหน้าที่จ่ายก็จะให้โรงเรียนโดยตรงเลย นั่นแหละ เสื้อเดี๋ยวจะ โชว์ขึ้นมาให้ดู เสื้อนี่ก็จะจัดทำขึ้นมาเองครับ เป็นเสื้อโปโลเป็นคือจะมี2ลายนะครับ ลายหนึ่งก็จะเป็นเสื้อของทางชมรมบาสบางกอกซีเนียร์ ส่วนอีกลายหนึ่งเนี่ยจะจัดทำพิเศษให้สำหรับทางโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ก็เป็นเสื้อ MPS นี่แหละ ตอนแรกเดิมทีจะจัดรวมกัน แต่ว่าทางโรงเรียนเขาก็อยากจะทำแยกขึ้นมาเพื่อจะได้ จัดจำหน่ายให้กับ คณะครูอาจารย์ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง เพราะว่าทางโรงเรียนเขาจะไปเสนอ เรียกว่าเสนอขายกับทางภาคีเครือข่ายต่างๆนานานี่แหละ จะได้มาร่วมบุญกัน ถ้าเป็นเสื้อของ MPS จะจำหน่ายอยู่ที่ราคาตัวละ 280 บาทครับ ไม่รวมค่าส่งนะ ส่วนเสื้อของทางบางกอกซีเนียร์เนี่ย จะจัดจำหน่ายอยู่ที่ราคา 300 บาทครับ ตรงด้านหน้าก็จะมีเจาะกระเป๋าเสื้อไปให้ด้วย ไว้ ใส่ของหนีบใส่ปากกาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่น่าจะชอบ <laughs> นั่นแหละฮะ แบบลวดลายก็จะประมาณ ที่โชว์เลย แล้วก็ ไซส์ เดี๋ยวจะขึ้นค้างไว้นานๆหน่อย ให้ดูไซส์สเปคนะ ไซส์เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ครับ ไซส์ยุโรป อย่างใครปกติใส่ XL อาจจะต้องลดเหลือ L เหลือตัว L เงี้ยต้องดูรอบอกดีๆหน่อย ประมาณนี้ครับ ฝากกันด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางไว้อย่างใคร อยากจะ สั่งจอง ได้หมดนะครับ ค่าจัดส่งขออนุญาตบวกต่างหากนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งกันอีกที ใครสนใจคอมเมนต์ลงได้เลยครับ สั่งจองเสื้อไซส์อะไรยังไง จะส่งที่อยู่ที่ไหน จะทำให้ครับแล้วก็ มาร่วมบุญกัน ส่วนทีมงานนอกจากที่ จัดจำหน่ายเสื้อแล้วเนี่ย ในแง่ของการหารายได้ก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งครับก็คือ เราจะมีจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ครับเป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีนครับ ก็ ขายบัตร แพ็กเกจนี่จะอยู่ที่ หนึ่งที่ต่อหนึ่งที่นะครับที่ละ1,000 บาทครับก็จะมีเสื้อของ MPS เสื้อของงาน MPS BANGKOK SENIOR นี่แหละให้ด้วยแล้วก็ มาร่วมสังสรรค์กัน ในงานก็จะมี การแสดงดนตรีจากคณะอาจารย์แล้วก็ กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ รายได้ก็ให้โรงเรียนหมดเลยเช่นกัน <laughs> นี่แหละครับ ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของงานตัวทีมงานที่จัดหา รายได้เข้ามาเพื่อช่วย สมทบทุนให้กับชมรมบาสของโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามนะครับแล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งอีกทีมงานหนึ่งก็คือเราจะมีจัดแข่งบาสคู่ VIP ครับระหว่าง BANGKOK SENIOR VIP เจอกับทีมเพื่อนๆจากทาง All Star ครับก็เชิญเข้ามาร่วมงานกันมาร่วมบุญกัน นั่นแหละฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่ของคู่พิเศษก็คือ นักกีฬาของโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามนี่แหละครับเจอกับทีม All Star เช่นเดียวกันครับผม รายได้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงให้โรงเรียนหมดเลยไม่มีเมมนะครับ <laughs> อารมณ์นี้คร่าวๆครับ ฝากประชาสัมพันธ์งานกันด้วยนะครับ มาร่วมงานบุญงานกุศลกัน นะครับ ส่วน บรรยากาศการเล่นบาสยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ มาครับเรามาต่อกันเรื่องของเราดีกว่าครับกับบาสยามเย็นที่BPROPATA เหมือนเดิมครับท่าน นะจ๊ะเบบี ซึ่งวันนี้จริงๆผมมาเลทครับ เพราะว่าคือเมื่อช่วงบ่ายน็อก ป๊อกเก้าเลยครับสลบ ช่วงนี้มันเพลียๆครับเพราะว่า อากาศด้วยมั้งน่าจะเพราะอากาศแหละอากาศร้อนมั้งฮะ ไม่รู้นะ แล้วส่วนตัวผมเองช่วงนี้มีอาการหนึ่งคือนอนไม่ค่อยหลับครับ ตอนกลางวันนี่มันจะเพลียมากเลยจะเพลียแบบไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยอยากจริงๆไม่ค่อยอยากออกมาเล่นเลยหลังๆก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปเล่นบาสที่ไหนมากมายครับอย่างจริงๆอย่างบีโปเนี่ยทุกวันเสาร์ผมมานะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ได้อะไรมากครับเพราะบางทีก็รั่วๆหลุดๆอ่ะบางทีก็ลืมว่ามันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ละวันนี้ก็ตั้งใจมากะว่าอย่างน้อยมาถ่ายเก็บบรรยากาศดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนแรกอ่ะเห็นว่าลงชื่อกันน้อยครับ แต่พอดีพอไปตามๆกันมาแหละแล้วน้องๆจากทางพระราม8วันนี้ว่าง เลยมาแจมด้วย ก็ได้คนขึ้นมาเยอะหน่อย ก็เล่นกันตามปกตินี่แหละครับน้องนี่ตอนนี้ระหว่างรอให้มาตามๆกันมา ให้ครบ
เฮียตาจะ
วันนี้เล่นตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างครับคือเริ่มสตาร์ทกันที่
ว่าคนเยอะเหรอพี่
5:30 น
ไม่เยอะ
แล้ววันนี้ก็จะเล่นกันถึงทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ
ไม่หมายถึงว่ามาพี่หมด ไม่เยอะ โอ้ยแต่เมื่อวานมันโคตรมันเลยอ่ะ
แต่พอดีอย่างช่วงเนี้ย
ไม่ผม
นั่งอยู่ข้างสนามก็ตามๆน้องๆมากันให้เกณฑ์คนมากันนั่นแหละ
ดึกอ่ะ แต่ผมกลับ2 ทุ่มไง
ผมก็กล่าวไว้แล้วว่าถ้า
แต่ขับผ่านผมไปซื้อของเห็นมันอยู่
มากันเยอะเนี่ยผมจะได้ไม่เล่นไงเรื่องของเรื่องขี้เกียจ <laughs> อารมณ์นั้นฮะ
นางเลิฟ ไม่มีที่เล่น
แต่ระหว่างรอนี่เราก็ต้องมีใส่ไปก่อนบ้างเหมือนกันเป็นพิธีนะจ๊ะ
ไม่มีคนเล่น กระจายไปนู่นนะ สวนรถไฟ
นั่นแหละ ไม่รู้ช่วงนี้หลายๆท่านติดแข่งหรือติดอะไรกันหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับผมส่วนแก๊งอาวุโสเลนเจอร์ของเราตอนนี้ต้องบอกเลยว่านำทีมโดยพี่ต๋องฮะ พี่ต๋องพี่นันพี่หนุ่ยแล้วก็พี่วิทย์ครับขาประจำ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นปกติอยู่แล้ว โอ้แต่ทุกคนฟิตขึ้นเยอะมากเลยอ่ะสงสัยเพราะว่ามีแมตช์แข่งกันแน่เลย
เมื่อวานเครื่องไม่เข้า คนเยอะมากเมื่อวานเนี่ย
ดูแข็งแรงขึ้นครับ
พระราม 8
อย่างพี่ต๋องนี่เล่นสู้กับเด็กสบายเลยเดินตอนที่เท่าที่เห็นวันนี้เล่นนะ
กินไม่ได้เข้า เครื่องไม่เข้า กินเหล้า
แข็งแรงดีครับสุขภาพดีก็ดีแล้ว
เครื่องไม่ได้เข้า
<laughs> ผมนี่เอาฮาอย่างเดียวจ้า
เกมแล้วต้องพูดไหม
นี่แหละวันนี้ ขออนุญาตอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่ตัดคลิปให้ใครเลยครับเพราะว่า
ไปลงมาดิ ลงเลยพี่ ให้ผมลงอีกเหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวงานผมจะดองนะ ช่วงนี้กิจกรรมเยอะภารกิจเยอะฮะ อย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็ ตั้งใจว่าจะไปร่วมโครงการชูทูแชมป์เหมือนเดิมครับมีน้องหลายๆคนมาแซวแม่เดี๋ยวนี้หมกตัวอยู่ที่พาณิชย์พระนครอย่างเดียวเลยนะอะไรเงี้ย จริงๆก็มีไปที่อื่นแหละครับแต่ว่าไปน้อยครับไม่ค่อยได้ออกไปไหน อย่างที่พาณิชย์พระนครนี่เราเล่นกับพวกพี่ๆรู้มือกันแล้วแล้วก็ ตอนนี้ไปแจมงานเขาอยู่ฮะ ไปแจมบ้านงานเขาอยู่ ก็เลยนั่นแหละร่วมด้วยช่วยกันแหละครับ แต่อย่างที่บอกไปครับเนื่องจาก ตัวผมเพลียๆแล้วก็กิจกรรมหลายอย่างเยอะครับก็เลย ไม่ค่อยได้ออกไปเล่นไหนด้วยแหละช่วงนี้แต่ว่า มีบางจังหวะที่โผล่ไปเล่นก็รู้สึกช่วงนี้เรามีแรงนะ รู้สึกเราดีดๆนะเห็นหลายๆคนทักมาบอกเอ้ยดูเหมือนผมไปซุ่มมาเลยว่ะ ดูเหมือนมีแรงดูเหมือนมาฟิตมากอะไรเงี้ยจริงๆไม่มีเลยนะฮะ หมดเกลี้ยงเลยฮะเพราะว่านอนไม่หลับครับ <laughs> แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น ทีๆมั้งฮะก็เลยดีดๆหน่อย ก็ดีใจนะเห็นหลายๆคนทักว่าเรา ดูสุขภาพดีขึ้นยกเว้นหน้าตาที่ดูโหลเหลเลยฮะตาตอนนี้บวมเป็นหมี อะไรนะหมีแพนด้าอย่างเงี้ย เละเทะฮะบอกตรงๆ นั่นแหละจ้ะ ที่มาที่ไปไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างวันนี้ตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ไม่ถ่ายเยอะนะ ผมแค่ถ่ายเป็นแบบ ไม่ได้ถ่ายเป็นทั้งเกมมาให้ดูกันนะฮะ ก็แค่แบบถ่ายให้ดูว่าเอ้ยใครมาเล่นบ้างใครมาเล่นบ้างประมาณนี้มากกว่า อารมณ์ขี้เกียจไง วันนี้จะเน้นแบบว่าไปออกกำลังกายมากกว่าครับเป็นแนวเอ็กซ์ไซส์ครับ ตัวผมเอง ก็ ตั้งกองทิ้งไว้งั้นน่ะ บางทีต้องคอยคุยประสานงานกับน้องๆเนี่ยจัดเซตตัวว่าเอ้ยเดี๋ยวทีมต่อไปเป็นเซตใครนะเป็นเซตใครบ้างอะไรเงี้ย เพราะอย่างเนี้ยเดี๋ยวน้องๆพระราม8ที่ตามมาทีหลังเนี่ยผมก็ต้องจัดเซตทีมให้เขาอะ เพื่อให้เขาเล่นกันแล้วก็ให้มัน flow ไม่ต้องมาแย่งคิวกันไง ก็ run ให้ ก็ยังคงใช้กฎเดิมอยู่นะครับแพ้ชนะออกคู่แล้วก็เปลี่ยนเซตใหม่เลย ก็วนลูปกันไปอย่างเงี้ยเล่นจนหมดเวลาไปเลยเล่นให้ล่างงอไปเลยจ้าตามนั้นนะครับ ช่วงนี้ อาจจะพูดถึงงาน MPS BANGKOK SENIOR เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า งานใหญ่ครับเป็นงานใหญ่ที่ จัดทำขึ้นตั้งใจขึ้นแบบ แล้วผมเป็นตัวประสานงานด้วยไง ก็เลยจะเป็นแบบเราก็ต้องพูดถึงเยอะหน่อย อยากให้มา ร่วมงานการกุศลครั้งนี้ร่วมกันนะครับอยากให้มาร่วมกันเยอะๆร่วมทำบุญร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ คือทำแล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จแหละครับเรื่องของเรื่อง มีพี่ๆหลายท่านมาถามว่า นี่เราทำช่องเนี่ย เราได้อะไรจากมันบ้าง ได้แพร่มไงฮะก็แพร่มอยู่ทุกวันเนี่ย <laughs> ปกติวันๆไม่ค่อยได้คุยกับใครครับ การจะมาได้คุยก็ตอนนี้แหละตอนทำคลิปเนี่ยครับตอนแพร่มเนี่ย หลังจากชั่วโมง cheat day นี่แหละครับ นอนไม่หลับก็นั่งทำเลยเห่าไปเรื่อยฮะเห่าไปวันๆอย่างเงี้ย จริงๆคือปกติผมก็มีงานส่วนตัวไอ้ทำคลิปทำช่องเนี่ยผมทำเป็นงานอดิเรกครับ ไม่ได้มีรายได้อะไรจากมันหรอกทำว่าใจรักล้วนๆจ้ะ ทำว่า คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้ ในช่วงแรกๆของตอนที่ลงช่องแรกๆนะฮะ คือเดิมทีอ่ะผมหัดทำตัดต่อคลิปอะไรพวกเนี้ย ไว้ทำคลิปลูกครับ ไว้ทำคลิปลูกชายตัวเองไว้ดูอะไรเงี้ย แต่พอเราเริ่มหัดจนคล่องมือขึ้นพอทำเป็นมากขึ้น ใส่เอฟเฟกต์อะไรได้มากขึ้นเงี้ย ก็เลยมาลองทำเป็นคลิปบาสเพราะว่า ทุกเย็นผมต้องออกมาเล่นบาสอยู่แล้ว ต้องมีไปเล่นมีไปแข่งมีอะไรเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลย ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนี่แหละครับ เหลืออันเดียวที่ทุกคน คิดว่าผมจะทำแต่ผมไม่ทำแน่ๆครับคือ คลิป cheat day ของผมเนี่ยผมไม่ทำมาโชว์พวกคุณนี่เสียเวลาผมหรอก <laughs> เอาเวลาไปล่ำดีกว่าฮะ
ได้สบายดี สบายดี
นี่แหละที่มาที่ไปนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากติดตามงานกันด้วยนะครับกับ ที่จะเกิดขึ้นนี่ก็คือ MPS BANGKOK SENIOR ฝากมาร่วมบุญร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ ติดต่อได้ทางคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้ทั้ง เพจของทางบางกอกซีเนียร์แล้วก็ ช่องทางติดต่อทางไลน์นะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ จะได้ร่วมด้วยช่วยกันเยอะๆส่วนโครงการ Shoot to Champ นี่ที่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปเนี่ย ถ้าไม่มีงานด่วนอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็ไปแน่ๆแหละครับร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้น ช่วยๆกันครับ อย่างวันนี้ ระหว่างรอกันเนี่ย อ๋อวันนี้มีตัวละครลับครับโผล่มาด้วยครับเพื่อนเอกครับเอกกระชูดเนี่ยตามมาทีหลังเลย ให้มันลงก่อนเลยไม่ได้มานานมากแล้วครับ คือผมจะคอยคุยคอยถามทุกคนที่เคยมาเล่นด้วยกันเนี่ย ทุกวีคอยู่แล้วครับว่า เสาร์นี้สนใจมาไหมใครสนใจมาไหมอะไรเงี้ย ก็ หาคนแหละเรื่อง <laughs> ไอเนี่ยมันหายไม่นานครับติดธุระด้วยสุขภาพร่างกายด้วย วันนี้โผล่มาได้ดีใจฮะ แต่มันเล่นได้แป๊บเดียวนี่แหละ อยู่ดีๆนิ้วมีปัญหาดังนั้นน่ะ เปลี่ยนตัวเลย ดังนั้นพอออกมาข้างสนามเห็นนิ้วมันแล้วไม่ต้องเล่นละ ไล่มันกลับบ้านเลย ต้องเตรียมไปหาหมอแล้วน่าจะเอ็นยืดนะฮะ ดูแล้วไม่ถึงก็หักอ่ะมันก็บอกว่ามันไม่ได้เจ็บ โดนลูกบาสบอกโดนลูกบาสฮะ
เป็นไรอ่ะ
นี่แหละ เนี่ยตอนเปลี่ยนตัวออกมาก็มานั่งดูอาการกันนั่น
ไม่รู้มันยืดป่ะ
ยังไงก็หายไวๆนะเพื่อน ต่อฮะลุยกันเลย คุยถึงไหนแล้ววะโมเพลิน ก็อย่างที่บอกไปฮะวันนี้คือจะเล่นแบบ สลับอย่างนี้แหละ แล้วก็อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนานแล้วครับ ใครสนใจไปเรียน บาส basic พื้นฐานที่พระราม 8ได้นะติดต่อกับโค้ชพี่แจ็คกับโค้ชพี่โต๊ดได้เลยฮะ ไม่ได้พูดถึงนานเลยเพราะว่าหลังๆคือไม่ค่อยได้ เข้าพระราม 8ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไง แล้วก็อีกทางหนึ่ง เรามีหลายโปรเจกต์ไงหลายๆงานมันก็หลุดๆไปต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่แหละฮะคือน้องๆหนูๆคนย่านแถวทางปิ่นเกล้าเนี่ย ใครสนใจมา train มาอะไรเงี้ยโค้ชพี่แจ็คกับโค้ชพี่โต๊ดเขาสอนให้ฟรีนะครับ มาออกกำลังกายร่วมกัน หลักๆก็จะน่าจะสอน basic เบื้องต้นกับการ train เรื่องร่างกายการ warm ร่างกายอะไรเงี้ย basic เบื้องต้นก็พวกชูตบอลยิงบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลอะไรประมาณนี้แหละครับ สำหรับ ใครสนใจอยากเล่นบาสอยากหัดนะก็ โค้ชพี่แจ็คพี่โต๊ดนี่ก็อารมณ์จิตอาสาฮะทำเพื่อชุมชนอยู่แล้วทำเพื่อพวก ชุมชนทางโซนทางเนี้ยทางสนามที่เนี่ยแหละครับคนสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะหัดเล่นบาสอยากจะเริ่มเล่นบาสหรือว่าเคยเล่นแล้วอยากจะเพิ่มทักษะเพิ่ม basic ไปหาได้เลยนะครับไปหาได้เลยโค้ชพี่แจ็คโค้ชพี่โต๊ดเดินมาถามเลยพี่ใครคือโค้ชพี่แจ็คใครคือโค้ชพี่โต๊ดเดี๋ยวเขาบอกกันเองแหละเขารู้กันหมดครับ แล้วก็เดี๋ยว รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่วมด้วยอย่างบางทีเฮียมั่มมาช่วยสอน ผู้ใหญ่ท่านอื่นๆมาช่วยสอนก็มีครับ นี่ก็ระดับปรมาจารย์ทั้งนั้น ยินดีเลยนะครับมาร่วมกัน แต่ถ้าเจอผมอย่ามาถามผมเรื่องเล่นบาสก็พอครับขอแค่นี้แหละ <laughs> ไม่อยากเสียเวลาน้องๆ ไปกันต่อเลยจ้าตั้งโต๊ะเอ้ยไม่ใช่ลืมเล่นบาสต่อ นี่แหละผมก็มีสลับไปเล่นบ้างครับเล่นอยู่ ประมาณเกมสองเกมแหละแล้วก็พอแล้วไม่เล่นละนั่งละนั่งพักเลย เพราะหลังๆไอ้พวกน้องๆเนี่ยมันดีนะฮะให้มันเล่นกันเยอะๆดีแล้ว ผมว่าออกมานั่งเปลี่ยนรองเท้าแล้ว เตรียมตัวไป cheat day แล้วกลับบ้านนอนดีกว่า วันนี้ก็ ที่เดิมแหละครับอุดมเจริญผลฐานทัพของเรา แม้กระทั่งน้องๆพนักงานที่ BPROPATA เนี่ย เขาเห็นว่าผมจนเขาจำได้แล้วว่าผมจะนั่งอยู่ตรงนี้
นี่เป็นหรอ นิ้วมันเป็นอยู่แล้วหรือเปล่า
แทบทุกวันเลยจ้า
อ๋อ
บางทีไม่ใช่ผมหรอกเป็นพวก
อืม
น้องๆนั่งกันนี่แหละครับแต่เขาจำได้ว่าแก๊งเดียวกันพวกเดียวกันเท่านั้นเอง อย่างช่วง 2-3 วีคที่ผ่านมาผมจะไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ครับเพราะผมติดธุระเยอะครับ ไป ที่อื่น <laughs> ไม่หรอกไปมีต้องคุยเรื่องงานเรื่องจัดงานประสานงานด้วยก็เลยไม่ได้ว่างมาเจอใครมากมายนักครับ คิดถึงนะจ๊ะ มาเป็นแบบพี่เบิร์ดเลย นั่นแหละฮะ วันนี้มันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง อยู่ดีๆ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมบางจังหวะผมลงไปเล่นเนี่ยอยู่ดีๆแม่งนึกถึงสเต็ปตอนสมัยวัยรุ่นทำได้ไง ว่าจะลองทำดู
ใช่ไป
พอบิดตัวเท่านั้นแหละกลึกเลยฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกไปบ้าน
ตะคริวมาจ้า ขาแม่งกระตุกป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 ุกมาเลย รู้แล้วไม่ทำแล้วเลิก
มีน้องคนหนึ่งมันเกณฑ์ในที่เมียไปเอา
มันไม่ได้ว่าเราออกแรงเยอะหรืออะไรนะคือร่างสรีระเรามันเปลี่ยนไปเยอะครับ ทำตอนผอมก็ทำตอนอ้วนแม่งคนละ feel เลยฮะ shot feel พุงมันค้ำไงล่ะ baby ขาเราก็ไม่ได้เล็กเหมือนเมื่อก่อน เบลเลอร์บล่าไปหมดแล้วมีเล็กอยู่อย่างเดียวฮะ <laughs> นั่นแหละฮะ อย่างเนี้ยถ้าเห็นอยู่นะ จะมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องวิน
อู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวชี้ให้ดู
ขาดจัด
มันเล่นดีขึ้นนะน้องมันเล่นดีขึ้นนะในความรู้สึกผม เนี่ยนี่ไอตัวนี้ไอเสื้อแดงเบอร์5นี่ ลูกชายของรองเขา ก็ดูเล่นขยันขึ้นฮะ ดูเบสิกอะไรดีขึ้นแต่ก็ต้อง เราก็พยายามคอยแนะนำอ่ะ
ลาวเต็มลาวเต็ม
บางทีด้วยความเล่นกับผู้ใหญ่ด้วยละมั้งคงแหยงมั้งไม่รู้เหมือนกัน
แบ่งกันซัก
ตามนี้ละจ้า บาสยามเย็นที่ BPROPATA วันนี้ของเราส่วนคลิปท่อนนี้ผมไม่รู้ใครตั้งกล้องผมแล้วก็กดถ่ายให้ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ มีคลิปตัวเองด้วยเว้ย <laughs> ฟุกชิเป๋งเลยเอามาเก็บไว้ข้างท้ายให้ดูกันนี่ละจ้า เฮฮาตามภาษาละครับ ส่วนใครสนใจอยากจะมาร่วมแจมร่วมเล่นด้วยกันบอกได้นะครับติดต่อได้เลย นี่แหละครับวันนี้ของผมและของพวกเรางูเห่าทั้งหลาย
1-3
แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตาม ฝากเรื่องของงาน MPS BANGKOK SENIOR ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกๆกำลังใจด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย